นี้จะทำหน้าที่อะไร จะทำหน้าที่ในการรับส่ง ข้อความนะครับระหว่างตัวละครนะครับเนื่องจากว่าตัวละครเรา ถ้าสมมุติว่าเราเขียนบล็อกลงไปในตัวละครนะครับเราจะต้องเขียนแยกออกจากกันใช่ไหมครับ หลังจากนั้น การที่จะทำให้มันทำงานต่อเนื่องหรือรับส่ง อะไรสักอย่างหนึ่งได้เพื่อให้มันทำงานร่วมกันได้นะครับโดยที่ไม่ต้องมานั่งกำหนดเวลาหรือไม่ต้องมาให้มันแย่งกันออกมานะครับ จะต้องทำยังไงนะครับบล็อกนี้จะเป็นหัวใจนะครับในการที่จะทำให้มันสามารถทำงานอย่างนั้นได้นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันเลยนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่บล็อกจะต่อบล็อกในส่วนของแมวก่อนนะครับซึ่งพอเราเลือกตัวละครแมวนะครับจะเห็นได้ว่าพื้นที่การทำงานตรงนี้จะเป็นของแมวนะครับสังเกตได้จากมุมบนตรงนี้ นะครับ บล็อกแรกที่เราจะใส่ในแมวก็คือบล็อกชื่อชื่อว่า when ตรงเขียวคลิกนะครับ ส่วนบล็อกต่อมานะครับตอนนี้ผมจะทำให้มันคุยกันนะครับสลับสลับกันคุยนะครับ บล็อกต่อมาชื่อว่าบล็อก say hello นะครับก็ จะเป็นการคุย ทักทายจากแมวก่อนนะครับ สวัสดี นาย สุนัข นะครับ ตั้งไว้สักสามวินาทีนะครับให้มันนานหน่อย จากนั้นเราต้องการให้สุนัข พูดต่อนะครับทักทายกลับนะครับเราก็จะใช้บล็อกที่ชื่อว่า broadcast นะครับต่อข้างใต้เพื่อเป็นการส่ง message ไปบอกคิวว่าถึงคิวสุนัข พูดแล้วนะครับ เราก็ตั้ง message ขึ้นมานะครับว่า แมวทักทายนะครับเพื่อให้รู้ว่า message ที่เราต้องการคือ message นี้นะครับ การตั้ง message พยายามตั้งให้สื่อกับ สถานการณ์นั้นๆนะครับเพราะว่าถ้าเราตั้งไว้ หลายๆ message นะครับถ้าเราตั้งไม่สื่อมันจะทำให้เราหา message ยากนะครับในการทำทำงานนะครับส่วนฝั่งสุนัขนะครับเมื่อมีการส่ง นะครับ จากแมวก็ต้องมีการรับในฝั่งของสุนัขนะครับ ก็จะใช้บล็อกที่ใช้ในการรับก็คือ when I receive นะครับแล้วก็เลือก message ที่ส่งมานะครับก็คือแมวทักทาย หลังจากนั้นเราก็จะ สุนัขก็จะรู้ว่าถึงคิวของตัวเองพูดนะครับเราก็จะเอาต่อ ต่อบล็อก say ไว้ข้างใต้นะครับก็คือโปรแกรมข้างใต้นี้ก็จะทำงานหลังจากที่รับข้อความนี้เข้ามานะครับตรงนี้ก็จะ พิมพ์ว่าสวัสดี นาย เหมียว นะครับ แล้วก็ลองรอสักสามวินะครับ จากนั้นต้องการให้นายสุนัข นะครับถามกลับไป นะครับ ก็พิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับในบล็อกเศษอีกตัวหนึ่ง กำลังจะไป ไหน หรอ นะครับ กำลังจะไปไหนหรอ นะครับ พอนายสุนัข ถามกลับไปนะครับอยากให้แมวตอบนะครับ แมวจะรู้ได้ไงว่าสุนัขพูดจบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสุนัขก็จะต้องส่ง broadcast กลับไปหาแมว นะครับเราก็ตั้ง ชื่อ broadcast ใหม่นะครับว่า สุนัข ถาม นะครับ อันนี้ส่ง broadcast ไปแล้วนะครับฝั่งของแมวจะ ตอบนะครับในคำถามคำถามนั้นก็ต้องรับ broadcast เข้ามาก่อนนะครับก็คือรับ message ตัวนี้เข้ามาก่อน ก็คือ when I receive สุนัขถาม นะครับและก็ตอบ เข้าไปนะครับว่า กำลังจะไป หา อะไรทาน นะครับ เอาไว้สักสามวิ นะครับ และ แมวก็ ชวนสุนัข นะครับไป ด้วยกันไหม นะครับ จะให้สุนัขตอบนะครับต้องทำยังไงเพื่อให้สุนัขรู้ว่าแมวถามกลับไปนะครับก็ใช้บล็อกที่ชื่อว่า broadcast นะครับแล้วก็ ตั้งชื่อ message ซึ่ง message จริงๆแล้วตั้งว่าอะไรก็ได้นะครับแต่ผมตั้งพยายามตั้งให้สื่อความหมายกับสิ่งที่ต้องการส่งไปนะครับ แมวถาม แมวชวนแล้วกันนะครับแมวชวน นะครับแล้วก็สุนัขจะตอบที่แมวชวนได้ก็ต้อง receive broadcast ก่อนนะครับ receive message ชื่อว่าแมวชวน นะครับ และก็ตอบกลับไป นะครับว่า ไม่เป็นไร เรา อิ่มแล้วนะครับ ต้องประมาณสามวิ นะครับทีนี้เรามาดูการทำงานของมันนะครับว่ามันเป็นยังไง นะครับสวัสดีนายสุนัข สวัสดีนายเหมียว นะครับเนี่ยสังเกตว่าคำพูดจะสลับไปสลับมานะครับ เหมือนเป็นการสนทนา กันระหว่างตัวละครสองตัว ทั้งๆที่ บล็อกต่อกันคนละ คนละฝั่งนะครับ ฝั่งของแมวก็ต่อฝั่งของแมวไป ฝั่งของสุนัขก็ต่อฝั่งสุนัขไปนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าบล็อกที่ชื่อว่า Broadcast เนี่ยนะครับ จะทำการรับ และส่งข้อความ ระหว่างตัวละคร เพื่อให้ตัวละครสามารถลิงก์กัน นะครับ โปรแกรมสามารถลิงก์กันทำงานได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
เป็นไงบ้างครับเด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอนี้พอจะเข้าใจในเรื่องของการสร้าง broadcast ไหม เข้าใจนะนะครับ
ใจครับ
อ่า broadcast ก็ง่ายๆครับเหมือนนักเรียนดูละครนะครับ ก่อนที่ละครจะเอามาฉายนะครับในทางโทรทัศน์นะครับ เราต้องมีนักแสดงนะครับมีผู้กำกับมีคนเขียนบทนะครับ แล้วก็นักแสดงแต่ละคนเนี่ยจะมีบท บทละครของตัวเองในการที่ต้องมาพูดนะครับเวลาเข้าฉากนะครับ ในนี้ก็เหมือนกันครับโปรแกรม Scratch ที่เรียนดูไปเมื่อกี้คลิปตัวนี้ครับก็เหมือนกันนะครับ เขาจะมีบทละครนะครับของเขาเองนะครับ หลักๆสำคัญก็คือ broadcast กับตัว When I Receive นะครับพอเราสร้าง broadcast แล้วนะครับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งรับนะครับรับตัวกล่องข้อความนะครับอ่ะเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่าง นะครับ
ช่องขวนเนาะเมื่อกี้
อะไรนะครับ
ช่องขวนเนาะครับเมื่อกี้
ใช่ เดี๋ยวดูเอาใหม่เลยดีกว่านะครับเอาเดี๋ยวทำให้ดู ตั้งแต่ต้นเลยดีกว่า นะครับ อ่านะครับ อันแรกเลยนะครับพอเราเข้าโปรแกรม Scratch นะครับก็จะมาในส่วนของ ตัว แมวใช่ไหมครับ ถ้าเรียนไม่ต้องการแมวนะครับหรือจะสร้างเป็นนิทานอื่นก็สามารถที่จะนะครับ เอาตัวอื่นมาได้นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวละครอื่นดีกว่านะครับ อ่านะครับ ตัวหนึ่งนะครับ สมมตินะครับตัวละครสองตัวนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวขอ เปลี่ยนดีกว่านะครับ นะครับหันหน้าให้มัน เข้าหากันนะครับ วิธีการนะครับถ้าเกิดตัวละครไหนที่มันหันไปอีกด้านนะครับนักเรียนสามารถที่จะมาปรับในส่วนของ direction ตรงนี้เลยนะครับ ลองดอในส่วนไหนดีเดี๋ยวขอเลือกฉากนิดหนึ่ง อ่ะนะครับ ทีนี้เราก็จะมาสร้างตัวละครนะครับ ให้มีบทสนทนากันนะครับ เอาเริ่มแรกนะครับก็ ส่วนนี้ครับโค้ดอีเวนต์นะครับ เลือก when click นะครับ จากนั้นก็ เริ่มบทสนทนาได้เลยนะครับ เราจะให้บทสนทนาให้ตัว นะครับตัวละคร นะครับเป็นคนพูดนะครับ อ่าครับนี่ครับ สวัสดี ครับ ต่อไปเราจะมีการส่งนะครับคิวการพูดไปนะครับ เราก็มาเลือกตัว ในโค้ดของ Event แล้วก็เลือกคำว่านะครับ ตัวโค้ด broadcast นะครับ แล้วก็ new message นะครับ พิมพ์คำว่า สร้างกล่องข้อความนะครับ พยายามสร้างให้มันสื่อความหมายกันนะครับ อะไรเดีย อ่า A แล้วกันนะครับ A หนึ่ง A หนึ่งคือผู้หญิงคนนี้นะครับ ครับแอบบี้นะครับ อ่านะครับเป็นคนพูดนะครับ ส่งบท พูดไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ อาวิลี่นะครับ เด็กหญิงคนนะครับ ก็จะมีจะเป็นคนรับนะครับ รับตัวรับบทสนทนานะครับ ตัว broadcast วิธีการรับนะครับ เราก็มาคลิกในส่วนของตัว นะครับอาวิลี่ก่อนนะครับ คือเด็กผู้หญิงที่ผิวคล้ำๆตรงนี้นะครับดังนั้นเราก็มาเลือกในส่วนของ when I receive นะครับ เป็นการรับนะครับ รับตัว broadcast นะครับ จากนั้นเราก็มีบทสนทนาอะไรเราก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับ เราก็เอาตัวส่วนของ look นะครับ แล้วก็คำว่า say นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าหวัดดี เดี๋ยวขอมาดูนะครับขอมาดูในส่วนที่หวันเขียนโค้ดไปแล้ว โอเคนะครับ จะมีการทักทายกันแล้วนะครับ สองคนนี้นะครับ ขอเปลี่ยนฉากดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะทำให้มองไม่ค่อยเห็น นะครับพื้นหลัง เอาใหม่นะครับ โอเคนะครับเราเขียนบทเราเขียนโค้ดไว้แค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับอาวิลี่จะพูดต่อนะครับ เป็นไงบ้าง ฉีดวัคซีนหรือยัง นะครับสมมตินะครับเป็นบทสนทนาถามกันนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะ สร้างตัว broadcast ขึ้นมานะครับอีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะส่งต่อนะครับคิวการพูดไปให้แอบบี้นะครับ นะครับผู้หญิงใส่เสื้อสีเขียวนี่นะครับ เราก็ สร้างนะครับ เป็นตัว B ด้วยกันนะครับ บี หนึ่ง ครับเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็มาคลิกในส่วนของตัว นะครับ ตัวเด็กผู้หญิงนะครับแอปแอบบี้นะครับ ทีนี้พอมีการส่งตัว broadcast มานะครับ ทางฝั่งแอบบี้ต้องเป็นตัวรับ message นะครับรับข้อความจาก นะครับตัว broadcast มานะครับ เป็น ไอ ดี receive อ่ะถูกต้องครับ บี หนึ่ง จากนั้นเราก็ มาเลือกนะครับบทพูดเลยนะครับว่าจะให้แอบบี้พูดอะไร นะครับเมื่อกี้ทางอาวีลี่ถามว่าเป็นไงบ้างมาฉีดวัคซีนหรือยัง นะครับแอบบี้ก็จะตอบว่า เราฉีดแล้ว แล้วเธอล่ะ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอ ทดสอบก่อนนะครับว่าการเขียนโค้ดถูกต้องไหม โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ ทางแอบบี้นะครับ ถามแล้วครับว่าเราฉีดแล้วแล้วเธอล่ะ อ่าต่อไปจะเป็นฝั่งของ อาวิลี่นะครับ เป็นคนตอบ เราก็สร้าง broadcast ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับเราสร้าง new message ใหม่นะครับ เป็นถ้า แอบบี้เราจะใช้ตัว A นะครับ เมื่อกี้ เอ หนึ่ง แล้วเราใช้ เอ สอง นะครับ เพื่อให้มันสื่อความหมายกัน นะครับ โอเคครับเป็นการส่ง broadcast ว่า คิวต่อไปจะเป็นของอาวิลี่นะครับเป็นคนพูดแล้วนะครับ เมื่อส่งแล้วเราต้องมีตัวรับนะครับก็คือเป็น ไอ ดี receive นะครับรับ รับตัว นะครับ เอ สอง นะครับ กับ อาวิลี่ก็อาจจะบอกว่าอ่า เรายังไม่ได้ฉีดนะครับ เพราะอายุไม่ถึง นะครับไม่ถึงเกณฑ์ นะครับ เราก็อาจจะพูดต่ออีกนิดนะครับว่าขอบใจนะ โอเคนะครับ เป็นบทสนทนานะครับง่ายๆนะครับ อ่าโอเคครับ ขวัญได้สาธิตการเขียนโค้ดนะครับโดยใช้ Broadcast แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะครับตัว นิทานที่ขวัญสร้างไว้นะครับ ก็เดี๋ยวชิ้นงานนี้ต้องไปทำงานหนึ่งชิ้นนะครับ ไปแต่งนิทานมาหนึ่งเรื่องนะครับ นะครับดูนิทานที่ขวัญแต่งขึ้นมานะครับ
ครูหนูตกใจ
ตกใจเสียงกบ นึกว่าหลับมาหมดแล้ว
ใช่ตกใจ
เอาใหม่ใหม่นะครับ สวัสดีแม่มดน้อย สวัสดีค่ะศาสตราจารย์ดับเบิลดอนะครับ วันนี้เราจะเรียนวิชาเวทมนต์อะไรคะ
ดูเหมือนว่าครูดูแฮร์รี่พอตเตอร์เยอะไป
ใช่วิชาเวทมนต์เปลี่ยนร่างเป็นกบ โอมเพียงอืม
โอ้
แล้วก็อาจารย์ก็หัวเราะชอบ
เสียงเหมือนใครอ้วก
แล้วก็อาจารย์ดับเบิลดอก็หัวเราะชอบใจนะครับได้แกล้งลูกศิษย์ สามารถเสกลูกศิษย์ เป็นกบแล้ว ทีนี้เดี๋ยววันจะ
ครูแต่ก่อนอะ
เดี๋ยววันจะแต่งเรื่องต่อทีนี้ แม่มดน้อยเนี่ยก็ถามอาจารย์ช่วยเสกให้หนูกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมได้ไหม นะครับศาสตราจารย์ว่า อาจารย์ก็ลืมเวทมนต์คาถาเสกกลับแล้วล่ะ ฉะนั้นเจ้าต้องรอให้เจ้าชายมาจุมพิษแหละเจ้าถึงจะได้ถอนคำสาปจะได้กลายเป็น เป็นเจ้าหญิงเหมือนเดิม
สรุปสรุปสรุปศาสตราจารย์
ครูขาหนูอยากรู้จังค่ะว่าใครจะจูบกบคะหนูสงสัยจัง
หาครูค่ะ
ใครจะกล้าจูบกบใช่ไหมใช่ไหมมะเหมียว
ครูแต่ก่อนอ่ะหนูไม่ชอบเวทมนต์ใช่ไหมพอหนูมาดูแบบพวกแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะหนูก็
ใช่นะครับ
หนูข้ามไปเวทมนต์ไปเลยแบบ
โอก็เอาเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับมา มาเขียนรวมกับเจ้าชายกบ แต่นั้นเป็นเจ้าชายเจ้าชายกบแต่ของครูอ่านเป็นเจ้าหญิงกบ
เยี่ยม
นะครับ แล้วก็รอให้เจ้าชายมาจุมพิษเหมือนกับสโนไวท์นะครับ ที่ไปกินผลไม้พิษ
เจ้า ให้เจ้า
ออโรรากับสโนไวท์
เจ้าเจ้า
ของแม่มด
รอให้เจ้าชายแนมเจ้าชายแนมมาจุพี่ครับ
<laughs> นะครับ มาจุมพิษนะครับ มาจูบกบ แล้วก็จะถอนคำสาปได้ ครูเอาเรื่องหลาย ๆ เรื่องมาปนกันมั่วเลยครับหักมุมหมดเลย ทั้งแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับนะครับ โรงเรียนออกฟอร์ดนะครับ ในหมู่บ้านนะครับเพนิซิลินแล้วก็กริฟฟินดอร์นะครับ
ฮอกวอตส์ไหมอะ
แล้วก็เรื่องของ เจ้าชายกบ เขาก็เปลี่ยนเป็นเจ้าหญิงกบนะครับ แล้วก็จุมพิษจริง ๆ แล้วก็ต้องให้เจ้าชายนะ มาจุมพิษนะครับ นะครับ เรื่องของสโนไวท์นะครับ ก็ปนกันนะครับหลายๆเรื่อง หลายๆเรื่องก็มาปนกัน นะครับ ทีนี้ งานของโรงเรียน วันนี้ ก็คือน้องจะต้องไปคิด นะครับ เรื่องนิทานนั่นหนึ่งเรื่องนะครับ แล้วแต่งมาหนึ่งเรื่องนะครับ ส่งคุณครู แต่ให้มีบทสนทนานะครับ หลาย ๆ บทหน่อยนะ บทสนทนานี่การพูดนี่ต้องให้มันเยอะหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าพูดทักทายกันแค่สองสามประโยคแล้วก็จบ นะครับ